ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation นะครับ พบกับผมอีกครั้ง Level ไฟว์ Channel วันนี้เราก็จะมาอยู่กับซีรีส์นะครับ ใครไม่เจ๊งแต่เราพร้อมเจ๊งนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หากคลิปนี้ไปถึง ห้าร้อย ไลค์นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาทำซีรีส์ใน อี พี ที่สองกันต่อนะครับสำหรับซีรีส์นี้ ซึ่งใน อี พี ที่สองเนี่ยผมคิดแปลนไว้แล้วว่าผมจะทำการบวกธนูสีฟ้า ห้าสิบ อันนี้เนี่ยจากบวกสี่ขึ้นไปบวกหก ถ้าถึง ห้าร้อย ไลค์นะครับ ขอจากบวกสี่ขึ้นไปบวกหก จัดมาแน่นอนนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อมาดูความหายนะในช่องนี้กันได้นะ แต่ละคนชอบดูความเจ๊งของยูทูบเบอร์ที่ทำคลิปแบบนี้มาแน่ๆ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นดันคลิปนี้ให้ถึง ห้าร้อย ไลค์ใน อี พี ที่สอง เราจะปล่อยมาแน่นอนนะ ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้มีงบประมาณทั้งหมด หนึ่งล้านเพชรชมพูนะครับ เราจะมาออฟแมวทั้งหมด หนึ่งล้านเพชรชมพูนะครับ ออฟแมวในส่วนของประดับเพื่อที่จะทำการปลุกพลังขั้นหนึ่งให้สำเร็จเนาะ ไม่แน่ใจว่าในการออฟแมวครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เราบานปลายบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็อยากจะ ให้มันถึงการเปิดปลุกพลังขั้นแรกให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่และมันจะชิบหายประมาณไหนนะครับ ไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมหินออฟแมวส่วนของประดับของเมืองพรเทล่าเนี่ยไว้ทั้งหมดสองร้อยก้อนนะครับ สองร้อยก้อนเนี่ยตอนนี้ สองร้อย ก้อนในตลาดมันราคาอยู่ที่ ห้าพันสิบ ปีกนะครับ ซึ่ง ห้าพันสิบ ปีกเนี่ยทั้งหมด สองร้อย ก้อนเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านปีกชมพูนะครับ หนึ่ง ล้านปีกชมพู หนึ่ง ล้านปีกชมพูในครั้งนี้เนี่ยเราจะเอามาออฟแมวในการปลุกพลังในขั้นแรกนะครับ อ่ะ ปลุกพลังในขั้นแรกในการทำออฟแมวเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่นะครับ เงื่อนไขการปลุกพลังนะครับ เพิ่มเลเวลของ Enchant อุปกรณ์ สอง ชิ้นถึงบวก สิบแปด นะครับ บวก สิบแปด หมายความว่าไงบวก สิบแปด นั่นก็คือทำให้สามแถวของออฟแมวเราเนี่ยมีเลเวลรวมกันให้ได้ สิบแปด นะครับ อาจจะเป็นเลเวลหก เลเวลหก เลเวลหก สามช่องก็จะเป็น สิบแปด นะครับ หรืออาจจะเป็นเลเวลเจ็ด เลเวลห้า เลเวลหก อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นเลเวลแปด เลเวลสี่ เลเวลหก อะไรก็ว่าไปประมาณนี้ คือรวมกันยังไงก็ได้ให้มันเป็นเลเวลสิบแปด นะครับ มาทำทั้งหมด สอง ชิ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีทำไปบ้างแล้วแหละ มีทำไปบ้างแล้ว มันก็มีชิ้นหนึ่งเป็นบวกสิบสองอยู่ใช่ปะ แต่ว่ายังไม่ได้บวกมันต่อ วันนี้เราก็จะมาทำออฟแมวตรงนี้กันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเพียงพอสำหรับการทำออฟขั้นหนึ่งปลุกพลังได้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย หลังจากที่พูดกันมายกใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการออฟแมวกันเลยนะครับ ซึ่งออฟแมวของเมืองพรเทราเนี่ยก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายบนตรงกลางน้ำพุนะครับเดินมาจากน้ำพุตรงนี้นะ เดินออกมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ ขึ้นเฉียงขึ้นหน่อยก็จะเจอ เอ็น พี ซี ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็จะบวกเป็นเครื่องประดับนะครับ อันที่สองบวกเป็นชุด อันที่สามจะบวกเป็นอาวุธ ซึ่งวันนี้เราเตรียมหินประดับมาทั้งหมด สองร้อย ก้อนอย่างที่เห็นไปข้างต้นนะครับ สองร้อย ก้อนเพียงพอที่จะทำหรือเปล่า เราไปเริ่มกัน Enchant ชิ้นแรกเลย เออ Enchant ชิ้นแรกตอนแรกเรามีอยู่หนึ่งชิ้นใช่ปะที่มันกำลังจะขึ้นเลเวลสิบแปดแล้ว ก็จะเป็นทาริชิ้นนี้นะ เลเวลสาม สองช่อง เลเวลหก หนึ่งช่องทั้งหมดมันก็เป็นเลเวลสิบสองแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเลเวลสิบสองแล้วขอเช็คให้ชัวร์อีกทีหนึ่งละกัน ปลุกพลัง Enchant นะครับ ตอนนี้อ่ะมีเลเวลสิบสองอยู่หนึ่งชิ้น เราดันให้มันได้อีกสักหกเลเวลเนี่ยเราก็เพียงพอแล้ว เรามากดเริ่มกันเลยนะครับ อาจจะค่อยๆไปแบบช้าๆนะ เพราะว่าถ้ากดเร็วเกินไปเดี๋ยวมันจะฮวงจุ้ยมันอาจจะไม่ดีหรือว่าดวงของเราอาจจะมีบางช่วงที่มันจะเจ๊งเจ๊งเจ๊งแล้วก็เจ๊งรัวๆนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆกดไปทีละนิดทีละนิดละกัน เริ่มกันที่วิทก่อนเลย ตอนนี้มันอยู่ที่เลเวลหก มันเป็นออฟวิทซึ่งผมไม่อยากได้ออฟวิทผมอยากได้เป็นออฟเด็กกดไปก่อนหนึ่งที่สี่ก้อนบึ๊บอ่าเป็นเลเวลห้ามันให้ Dex เรามาแต่เป็นเลเวลห้าอันนี้เราไม่เอานะ เราขอแค่ให้มันเป็นออฟเด็กที่มันเลเวลเท่ากันหรือมันมีเลเวลที่สูงกว่า ถึงว่ามันจะไม่ได้เป็นออฟเด็กก็ตามอ่ะไปกันต่อครั้งที่สอง เป็น luck เลเวลหกครับ luck เลเวลหกยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ luck ยังเพิ่ม attack ให้เราอยู่เพิ่มนกออก เพิ่มอะไรกดบันทึกไปก่อนหนึ่งทีครับ ไปต่อไปต่อขอตรงไหนดีอ่ะเอาเอาเอาเป็น luck เลเวลสามก่อนละกันตอนนี้คือเลเวลหกมันได้ตรงออฟแล้วแหละไปต่อตรง luck เลเวลสามต่อกดไปอีกเลเวลสองครับ ไปต่อเอ้ย AGI เลเวลสี่ตอนนี้เราอัพมาเป็นเลเวลสี่แล้วบันทึกไปเลยเลเวลสี่แล้วไปต่ออีกทีนึงอุ้ยโอ้โหสุดยอดว่ะเพื่อน ตอนนี้เป็นเลเวลห้าแล้วเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับ บันทึกไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ลง luck ด้วยนะ ตอนนี้มันลง luck ด้วยทีเนี้ย ดันต่อไป ดันต่อไป Dex เลเวลห้าเพื่อนๆครับ Dex เลเวลห้าบันทึกไปเลยอ่ะตอนนี้ถึงเลเวลเท่าไหร่ละห้าหกสามกลายเป็นสิบสี่ละสิบสี่ละเดี๋ยวเราจะดันอันเลเวลอันเลเวลไหนดีอ่ะกด luck หกต่อละคือคือ luck หกมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากได้ Dex ไง กดต่อไป กดไปเลย strength ห้าครับ ไปต่อที่เพอวิทเลเวลหกมันต้องขึ้นดิวะ strength เลเวลหกไปอีกรอบนึงโอ้วิทเลเวลหกถามจริง ถามจริง มันจะไม่ขึ้นได้เลยเหรอ เปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรดมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ บนล่างซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวาก็อีกทีนึงลง Dex อ๋อ เป็น Vit เลเวลเจ็ดแล้วเพื่อน เป็น Vit เลเวลเจ็ดบันทึกไปก่อน ทีเนี้ย เราจะจะเรียนนี้ต่อแหละเรียนอันนี้หา Dex อีกรอบหนึ่งถ้ามันขึ้นเลเวลแปดเนี่ย ถือว่าเราจะสำเร็จไปแล้วนะครับหนึ่งอันถ้ามันขึ้นเลเวลแปดถือว่าเราสำเร็จไปแล้วหนึ่งอันกดไปต่อเลย Vit เลเวลเจ็ดอ่ะ reset ดวงไปครั้งหนึ่งไม่เป็นไร กดอีกรอบหนึ่ง Strength หกอีกทีหนึ่ง AGI สิบสี่ อีกทีหนึ่ง AGI สิบสองไม่เอาเลเวลเจ็ด ต้องไปเลเวลเจ็ดเลเวลแปด Strength เจ็ด อีกทีหนึ่ง Dex เจ็ดอ่า Dex เจ็ดมาแล้วบันทึกไป Dex เจ็ดมาแล้ว โอ้โหเฮ้ยชิ้นแรกเราจะมาแล้วว่ะชิ้นแรกมันจะมาแล้วเว้ย เราไปดันตรงเลเวลสามกันต่อดีวะ ดันเลเวลสามกันต่อให้มันขึ้นมาเลเวลเยอะๆหน่อยนะไปกันต่อเลยเพราะว่าดันเลเวลจากล่างๆเนี่ยมันจะขึ้นง่ายเพื่อนมันจะขึ้นง่ายกว่านะเพราะฉะนั้นเราจะดันลงจากข้างล่างนะ ไปต่อ เลเวลสองไปอีก เลเวลสามขึ้น Dex สี่สิ ยังไม่ขึ้นขึ้น Dex สี่สิถ้ามันจำเป็นอ่ะ มันก็ยังไม่ขึ้นไปกันต่อ สี่คลิกแล้วนะ อีกทีนึง luck สี่อ่า luck สี่โอเคตอนนี้คือเราทำออฟแมวเสร็จไปแล้วอันหนึ่งคือปลุกพลังเราเสร็จเรียบร้อยแล้วอันหนึ่งใช่ไหมทีเนี้ยเราจะต้องทำอีกอันต่อหรือเปล่า อ๋อขอโทษคือโอเคผมนับผิดจริงๆมันต้องต้องมีสองเวลนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะดันตรงนี้ไปต่ออ่ะได้เป็น luck สี่แล้วเดี๋ยวเราก็ปรับปรับไปให้มันเจอ Dex ให้มันเจอ Dex กูว่าสองร้อยอันแม่งมัน <laughs> ไม่น่าจะปลุกพลังถึงแน่นอนว่าดูจากสภาพแล้วไปกันต่ออีกนิดนึงกันบึ๊บ AGI สาม ต่อ Dex สี่ Dex สี่มาแล้วเพื่อน Dex สี่ขออีกสองเลเวลสองเลเวลแบบเน้นๆสองเลเวลแบบเน้นๆไปต่อหุ้ย Dex ห้า Dex ห้ามาอีกช่องหนึ่งแล้วขออีกเวลเดียวเท่านั้นขออีกเลเวลเดียวเท่านั้นเราจะกดช่องไหนดี ผมว่าถ้าเราซ้ำช่องเดียวเนี่ยมันต้องมาแน่ๆว่ะมันต้องมาแน่ๆไปต่ออุ้ย ไง ไงครับเพื่อน ยังไงเชื่อผมยังซ้ำที่เดิมมันจะมา Dex หกตอนนี้ Dex เราทั้งหมดเท่าไหร่ item ชิ้นนี้มี Dex ทั้งหมดสามสิบหกแล้วสามสิบหกเป็นเลเวลสิบแปดแล้วเนาะห้าบวกเจ็ด สิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดอ่ะเราเสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้น ปลุกพลังเสร็จไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งชิ้นนะก็โอเคถือว่า อยู่ในระดับที่ดีอยู่ในระดับที่ดีต่อไปเราไปลุยกันต่อชิ้นที่สองเลยจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปต่อกันชิ้นที่สองเลยจะเลือกเป็นประดับอันที่มันดูค่อนข้างที่จะดูดีหน่อยเอาเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ตอนนี้มีดัก luck level สามอยู่สองอันเราก็ไปไปเลย กดไปเรื่อยๆอ่ะ luck reset ดวงไปหนึ่งทีอ่ะกดอีกเลเวลสามไปอีกอ่ะ luck level สี่ luck level สี่แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งเวลนะ ไปต่อ Dex level สี่ Dex level สี่ โอเค เรามากด luck กันต่อ Strength สาม Int สาม Luck สี่ อัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ แบบนี้ level five ชอบ ไปต่อเรื่อยๆ AGI ห้า อัพไป หา Dex ให้เจอ Luck ห้าอ่ะบันทึกไปก่อนเพราะว่าเราต้องการ luck มากกว่านะ AGI เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เราต้องการ luck มากกว่า ไปต่อ เลเวลสี่อีกนิดนึง Int ห้า อีกสองที Dex หก Dex หกมาอีกแล้ว Dex หกมาอีกแล้วอ่ะในเมื่อเราได้ Dex หกไปช่องหนึ่งละ เราจะดันอีกสองช่องขึ้นมา อีกสองช่องขึ้นมา หินเหลือทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ก้อนแล้ว มันจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันไปต่อไปต่อเรื่อยๆ ตอนนี้ดวงเรากำลังมา Dex สอง reset ดวงไปก่อนหนึ่งที Luck สอง อีกสองที Dex สาม Dex สาม ตอนนี้เลเวลสิบสามแล้วอีกห้าเวล อีกห้าเวล อ่ะ Dex สาม reset ดวง กดอีกทีหนึ่งทีเผลอ Strength สามเดี๋ยวนะ ขอทำใจนิดนึง ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ จริงๆคือการหมดไปล้านเพชรมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสักเท่าไหร่สำหรับตัวผมนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้นนะ ก็เติมแค่นิดๆหน่อยๆ แค่บัตร วี ไอ พี เดือนเดียวนะ ไม่ได้มีเงินเหมือนช่องคนอื่นๆเขาที่แบบมีสปอนเซอร์สปอนเซอร์มาเข้าช่องแล้วก็ช่องแบบคนดูเป็นแสนๆเนี่ย คือไม่ใช่แบบผมนะ อันนี้ผมต้องเก็บหอมรอมริบมาทีละนิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆไปแล้วกัน เอามาต่อ อ่ะ luck level สี่ละ luck level สี่ละ ขึ้น luck level สี่ละ หา Dex ต่อ หา Dex ต่อ Int สี่ Strength สี่ Dex สี่อย่างต่อเนื่อง reset ดวงกันนิดนึง ตรงนี้ขอวิ่งรอบบ่อน้ำก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล โอเค ครบรอบหนึ่งแล้ว มาเจอกันต่อ เจอกันต่อ เดี๋ยวเราสลับไปลงช่องแรกบ้างดีกว่า เหลืออีกประมาณ สิบสอง คลิก สิบสอง คลิกเท่านั้น ต้องไปให้ถึงอีกสี่เลเวล ทีเผลอ อืม Dex สี่ reset ดวงไป ไปต่อ luck สี่ อีกทีนึง โอ้ Dex สี่ reset ดวงไปอีกที สลับบ้างดีกว่า ไม่ดิ มันต้องย้ำ ย้ำครั้งนี้ level up อีกทีนึง โอ้ เลเวลสาม ถามจริง หินกูจะหมดอยู่แล้วเพื่อน ขออีกสองเวลไม่ได้เหรอวะ สี่เวลเนี่ย อีก อีกสี่เวลเท่านั้นนะเว้ย มันจะเปิดปลุกพลังแล้วขอเหอะ ขอเหอะ ไปแบบที่เบอร์ โอ้ ลงสามเหมือนเดิมนะครับ ต่อ Int แปด อีกทีนึง Int สิบ อ่า มาเลเวลห้าละ ขึ้นกลับมาเลเวลห้าละ คราวนี้เราก็ต้องรีกลับให้มันเป็น Dex เนาะ คลิกไปอีกหนึ่งครั้ง Vit ห้า อีกทีหนึ่ง Luck หก Luck หก Luck หก แต่เราเหลืออีกสองคลิก เอาไงดีวันนี้คลิปนี้เสร็จหรือเปล่าเนี่ยปลุกพลังขั้นหนึ่งเนี่ยสองร้อยก้อนนะเว้ย เหลืออีกสองเวล แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็กดตรง luck ไปก่อนละกันนะเผื่อมันจะลง dex นะครับ ไปอีกทีนึงทีเผลออ่า luck สิบสองเลเวลหก reset ไปหนึ่งครั้งนะครับ เหลือครั้งสุดท้าย เอจิห้า กินหมดแล้วเพื่อน กินหมดแล้ว กินหมดแล้วทำไงดี กินหมดแล้วทำไงดี อย่างนี้มันก็ต้องบานปลายสิครับ
Oh,
อย่างนี้มันก็ต้องบานปลาย ขอเวลาผมแป๊บหนึ่งนะ ขอไปหาทรัพยากรมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงละกัน เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรมันหมดแล้ว ตัดภาพไปรอดูกันครั้งต่อไป หลังจากที่เราหายกันไปแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็หาหินมาเพิ่มได้อีกหนึ่งร้อยสิบก้อนนะครับ ซึ่งหวังว่าหนึ่งร้อยสิบก้อนในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เราถึงเลเวลสิบแปดในของชิ้นนี้ให้ได้นะ ถึงเลเวลสิบแปดในของชิ้นนี้ให้ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ กดที่พื้นหนึ่งครั้ง strength ห้า อีกทีหนึ่ง strength ห้าเหมือนเดิม ทีหนึ่ง ก็ยังคงเป็น strength หก อ้าว luck ห้า เปลี่ยนเป็นสุด ทีเพิร์ยังเป็นวิทหก เด็กอยู่ไหน วิทห้าอีกทีหนึ่งก็ยังเป็น luck ห้า เอจิสิบสองโอ้มันยังไม่เป็นเด็กสักทีเลยนี่ แป๊บเดียวหายเผลอแป๊บเดียวหายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยหายไปเอ่อ จากร้อยสิบใช่ป่ะร้อยสิบเหลือเจ็ดสิบเก้าอืมก็หายไปเยอะอยู่นะกดอีกทีนึงทีเผลอโอ้ยังเป็นอินสิบ อีกทีนึงละกันอินสิบสองไปต่อเด็กห้าโอ้ my god มันเป็นเด็กหกไม่ได้เลยครับเพื่อน อ่ะ luck สิบสอง reset ดวงไป คือตอนแรกเราบอกว่าอยากจะค่อยๆกดไปทีละนิดใช่ไหม อยากจะค่อยๆกดทีละนิดกูรู้สึกว่ามันมันเริ่มจะไม่นิดละมันมันเริ่มจะไม่นิดแล้วมันเริ่มจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆขอแบบช้าๆแล้วกันนับหนึ่งสองสามแล้วก็กด luck สิบสอง อ่ะ reset ดวงไปอีกทีนึง หนึ่งสองสามแล้วก็กด dex เจ็ด dex เจ็ด ตอนนี้เราขาดอีกแค่เวลเดียว ขาดอีกแค่เวลเดียวเท่านั้น เราจะจบคลิปนี้ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าแม่งมันก็จะมาบานปลายมาอีกห้าแสนกว่าๆก็ตามนะครับตอนนี้ dex เจ็ดเราก็มาอีกอันหนึ่งละเราเหลือแค่เวลเดียวเท่านั้นเวลเดียวเท่านั้นเราต้องทำได้สาม สอง หนึ่งไป strength สี่ ต่อ luck สาม อีกทีหนึ่ง luck สี่ up เป็นห้าได้ป่ะเพื่อนขออีกสิบคลิกสุดท้ายเนี่ยขอ up เป็นห้านะ up เป็นห้าให้ผมหน่อยนะครับทีเผลอ โอ้ my god อีกทีนึงโอ้ยังเป็น เอ จี สี่เหมือนเดิมอะไรวันนี้ทำจริงดีเลยอีกทีนึงโอ้โห เอ จี สาม ขอเปลี่ยนท่าไป เอ็น พี ซี บอกว่าเราไม่เคารพล่ะเราแม่งนั่งแบบเอาตีนชี้หน้าเขาไงแบบนั่งพับเพียบให้มันดูดีมีสไตล์นะครับเพราะว่าแมวเขาค่อนข้างที่จะใจดีนิดนึงแล้วเราก็จะมากดกันอีกครั้งนึงขออีก ครั้งเดียวขออีกขั้นเดียวเท่านั้นนะครับมาให้ผมที่เดอะที่เผลอหนึ่งทีอาจะแตงจี เอ จี ห้า โอเค เอ จี ห้า คือยังไงก็ต้องเปลี่ยนไว้ก่อนเว้ยถ้าเลเวลมันอัพยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปก่อนคือตอนนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะ เราเราสำเร็จในการปลุกพลัง Enchant แมวเลเวลหนึ่งสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นอ่า Enchant แมวเลเวลหนึ่งละ สิบแปด สองชิ้นตามเงื่อนไขแล้วก็จะได้เป็น Effect Status ของ Enchant เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นตรงเวลสองเนี่ยทั้งหมดมันต้องเป็นเวลยี่สิบเอ็ดใช่ปะ มันต้องเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ด สี่ชิ้น ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้คือหินเรายังเหลือแล้วก็ stack ไอช่องสุดท้ายเราเนี่ย มันก็ยังคงเป็น เอ จี ห้า อยู่ใช่ปะเดี๋ยวเราก็จะกดหินที่เหลือตรงนี้เนี่ยให้มันหมดไปเลยละกันเผื่อว่ามันจะลงที่ dex นะเผื่อว่ามันจะลงที่ dex เดี๋ยวเราค่อยๆกดไปทีละกันทีละคลิกทีละคลิกนะครับทั้งหมดกดได้อีกทั้งหมดห้าคลิกนะก็ไปดูแล้วกันว่ามันจะลง dex หรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรก็คือผมค่อนข้างที่จะโล่งใจแล้วที่มันได้มาไป อ่ะวิสี่นะครับสาม สอง หนึ่งไป dex ห้า โอเค โอเคครับ โอเคเพื่อนๆอ่ะตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเย้ เราทำอุปกรณ์สองชิ้นเป็นเลเวลสิบแปดครบแล้วเปิดเงื่อนไข option แมวนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองอันระดับหนึ่งเป็นชั้นแมวระดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็น dex ทุกช่องเลยเนาะก็ถือว่าโอเคเลยจากตอนแรกที่เรามีแค่เลเวลสองเลเวลสามอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้ลง dex เลยใช่ปะกลายเป็นว่าเรามีช่องหนึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยเพิ่ม dex มาสามสิบหกแต้มนะครับอันนี้ก็สามสิบหกแต้มเนาะอันนี้ก็สามสิบหกแต้มนะครับเป็นเจ็ดห้าหกเหมือนกันเลยนะถึงแม้ว่าตำแหน่งช่องมันจะสลับกันนิดนึงก็ไม่เป็นไรหินเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปกดตรงนี้แล้วกันนะครับลองเปลี่ยน option ที่มันเหลืออยู่เผื่อจะได้ dex เพิ่ม อ่ะ luck สี่นะครับกดไปเลยไม่เป็นไร luck สองเปลี่ยนก่อน อ่ะ luck สามนะครับกดไป อ่ะ AGI อ่ะ luck ตอนนี้เรากดไปเรื่อยๆนะเราไม่ซีเรียสแล้วนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ มันต้องทำอยู่ดีสุดท้ายมันก็ต้องทำพวกนี้อยู่ดีเราก็กดไปเลยหา dex ไปด้วย สองอ่ะอีกครั้งหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไรถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ dex luck ก็ยังคงเพิ่ม พลังโจมตีให้เราอยู่แล้วก็ช่วยให้นกออกเยอะขึ้นด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี แรกของใครไม่เจ๊งเราพร้อมเจ๊งนะครับสำหรับการออฟแมว enchant แมวที่เมืองพรอนเทล่าใช้งบประมาณเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านเพชรปีกชมพูนะครับมันยังไม่พอและแม่งก็บานปลายเพิ่มขึ้นไปอีกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยก้อนทั้งหมดเราใช้ไปทั้งหมดหินออฟแมวสามร้อยก้อนเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนปีกชมพูนะครับหนึ่งล้านห้าแสนปีกชมพู คือเอาจริงๆหนึ่งล้านห้าแสนปีกชมพูนี้คือถ้าตีกลมๆเป็นแพ็คที่เราเติมแล้วเราเอาเงินมาเอาเพชรมาแลกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทเลยนะถือว่า เก้าพัน บาทเลยนะครับเป็นแพ็ค สามพัน ทั้งหมดสามแพ็คนะครับก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ถือว่ายังไงเราก็ประสบผลสำเร็จเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ครบห้าร้อยไลค์เมื่อไหร่คลิปต่อไปธนูบวกหกผมต้องมานะครับธนูฟ้าบวกหกผมต้องมาอ่ะตอนนี้คือธนูมันบวกสี่อยู่แล้วต่อไปคลิปต่อไปธนูบวกฟ้าบวกหกต้องมาแน่ๆถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยได้ครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับช่อง Level ไฟว์ Channel นะครับในคอนเทนต์ต่อไปอย่าลืมดันให้ถึงนอกจากคอนเทนต์ที่จะมีซีรีส์แบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีคอนเทนต์สาระเพิ่มเติมในช่องเราด้วยนะครับก็ติดตามไว้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับความชิบหายของเราจะเริ่มกันใน อี พี ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับเมื่อถึงห้าร้อยไลค์ฝากไว้นะครับทุกคนบ๊ายบาย